รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
คุยยกบ้านมูยกสยาม
มีรุ่นน้องคนหนึ่งเลิกกับแฟน
อ่า
แล้วมากราบขอองค์พระแม่กวนอิมขอคู่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละได้ผู้จ้าโอ้โหจะช้าอยู่ใหญ่ทิปปี้จัดให้มาเลยจ้าองค์พระแม่กวนอิมพันมือตรงนี้ที่มาที่ไปเป็นยังไงคะอาจารย์คะ
ตอนนี้
ท่านก็เป็นพันเนตรพันกรนะคะ
อืม โอ้
จะมีมือถึงพันมือ มีพระพักตร์สี่พระพักตร์
อืม
ที่ทุกคนมาแล้วมาอธิษฐานขอพรได้สมปรารถนาทุกประการเลย
สวัสดีค่ะพบกันในรายการคุยยกบ้านมูยกสยาม
สวัสดีครับผม คุยยกบ้านมูยกสยามพบกับชนัทพลครับ
ชนรัศมีค่ะ
และที่สำคัญติดไว้ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วว่าอย่างไรให้ถึงชั้นฟ้า
จะพาคุณผู้ชมมาขอพรจากฟ้า
อื
ตอนนี้เรายังอยู่ที่ตำหนักพระแม่กวนอิมโชคชัยสี่นะจ๊ะ
ม อ่าและที่สำคัญถ้าเกิดไหว้ถึงชั้นฟ้าก็ต้องไหว้กับคนที่ใหญ่ที่สุด
อ่าแน่นอนเวลาเราพูดถึงว่าคนที่ใหญ่ที่สุดในชั้นฟ้าก็ต้องนึกถึง
อืม เง็กเซียนฮ่องเต้ด้านหลังของเรานี
นี่เลย่
แต่ว่าวิธีการจะไหว้อย่างไรผมว่าเอากูรูผู้รู้ตัวจริงมาดีกว่าขออนุญาตนะครับเชิญพี่หนึ่งอีกครั้งหนึ่งครับหนึ
อ่า พี่หนึ่งสวัสดี
สวัสดีค่ะ
่ง
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่พี่หนึ่งมา
นี่
สวัสดีค่ะ
อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็บังเอิญบังเอิญนะที่เนี่ยก็มีความสำคัญเกี่ยวกับเลขหนึ่ง
อันนี้พี่ก็ไม่รู้ว่าพี่คิดไปเองหรือเปล่าพี่หนึ่งเจอเหมือนเป็นเลขหนึ่งไทยอ่ะ
อันนี้ก็จะเป็น ค่ะ เป็นเลขหนึ่งไทย
อ๋อนี่ก็เหมือนกัน
ใช่ค่ะ เป็นจุดรับพลัง
อุ้ย งั้นก็ต้องอยู่ในนี้เลยไหมคะ
ใช่ เราจะต้องอยู่ตรงนี้ เวลาเราจะขอพรเราต้องอยู่ตรงนี้
งั้นขออยู่ตรงหัวเลขหนึ่งเลย
ชอบอะชอบอะคือพอรู้ปั๊บ
อ่า
อย่างงี้
ไม่พอรู้ปั๊บว่าต้องตรงไหนจองที่ก่อนเลย <laughs> ชอบความจองที่
เออ
เสร็จแล้ว
นี่
อ่า
เธอแล้วจะไม่คุยกันให้รู้เรื่องก่อนอะไรเงี้ยเซียนอะไรยังไงเธอจองที่ก่อนเลยเหรอนี่เธอจองที่ก่อนเอางี้เอางี้ให้เขาจองพี่หนึ่งมาตรงนี้ให้เขาจองหัวหัวเลขหนึ่งไว้
อันนี้ไงคุยไง เอ อ ไม่แล้วพอตรงหัวเลขหนึ่งอ่ะเหมือนกับตรงกับองค์เง็กเซียน
อ่ะยืนไว้ยืนไว้
ใช
ฮ่องเต้
อ่ะ
่
เลยใช่
ยืนไว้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 อ่าเอาอ่ธิบายนิดนึง
อา
ค่ะ
เรื่องจุดรับพลังเรื่องการไหว้ตรงนี้
ตรงนี้จะเป็นจุดที่ตรงกับองค์เง็กเซียนฮ่องเต้และถ้าเกิดเรามองอีกด้านหนึ่งก็คือองค์พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าหนึ่งหมื่นพระองค์
อืม อ๋อนี่ก็ตรงกัน
และด้านบนสูงสุดของพระมหาเจดีย์ก็คือลูกแก้ววิเศษ หรือแก้วสารพัดนึก
โอ
เป็น้แสงพระธรรมขององค์พระแม่กวนอิม
ย
จุดเนี้ยเราจะขอพรจากฟ้า และขอรับแสงบริสุทธิ์ เป็นแสงพระธรรมองค์พระแม่กวนอิมเป็นเหมือนแก้วสารพัดนึกกลับบ้านอันนี้เนี่ยเรียกว่าอันซีนเลยนะ
อ่า
อ่าแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาขอ องค์เง็กเซียนตรงนี้ค่ะเราหันหน้าเข้าหาองค์เง็กเซียนก่อนนะคะ
ค่ะแล้วต้องบอกอะไรยังไงบ้างคะ
บอกชื่อนามสกุล และสิ่งสำคัญที่สุดบ้านเลขที่เราอยู่ที่ไหน ค่ะเสร็จแล้วเราก็หันขวาอย่างนี้ค่ะ
หันขวาไหว้
ค่ะ
อ่า
เสร็จแล้วหันขวากลับ
แล้วก็ขอพรจากลูกแก้ววิเศษค่ะ อ่าแล้วเราก็หันขวาอีกทีนึงค่ะ
อ๋อหันขวาอีกทีนึง
กลับมา
มา
กับองค์ท่าน ค่ะเสร็จแล้วเราจะเดินขวามือของเราเป็นซุ้มพระพุทธเจ้าเก้าพระองค์ค่ะเราจะเดินลอดซุ้มพระพุทธเจ้าเก้าพระองค์เปรียบเสมือนกับว่าเรามีข้อกรรมอะไรหรือสิ่งอะไรที่เราอาจจะไปที่ไหนทางไหนแล้วก็อาจจะเจอลมเพลมพัดเข้ามาเราก็ลอดซุ้มพระพุทธเจ้า
อืม อืม เออ โอ้
อ่าให้ท่านเหมือนกับมงคลของใช่มงคลของท่านเนี่ย
ปัดเป่า
ปัดเป่า
คุ้มครองเรา
คุ้มครองเราเราลอดซุ้มพระพุทธเจ้าเก้าพระองค์แล้วเราจะไปยืนอยู่หน้าองค์พระศรีอริยเมตไตรโพธิสัตว์หรือคนจีนเรียกว่าหมีเล็กไต่พอสัตว์
ค่ะ อ่า อืม
ท่านน่ะประทานพรประทานทรัพย์ประทานสิ่งเขาเรียกว่า
อืม
ประเสริฐที่สุดให้แก่เราแล้วเราก็จะนำความประเสริฐนั้นกลับบ้านเรา
สาธุ ค่ะอ่ะมาถึงจุดที่พี่หนึ่งบอกว่าถ้ามีเคราะห์หรือรู้สึกว่ามันมีอะไรไม่ดีมาบางทีเจอลมเพลลมพัดให้เดินผ่านตรงจุดนี้
ใช่
ระหว่างที่เราเดินควรจะตั้งจิตอะไรยังไงไว้ด้วยไหมคะ
เราก็อธิษฐานก่อนที่เราจะเดินเลยว่าสิ่งใดที่เป็นอุปสรรคสิ่งใดที่เราติดขัดอะไรขอให้หมดไปขออัญเชิญบารมีของพุทธองค์เนี่ยคุ้มครองปกปักรักษา
อืม เออ เนี่ยที่อยู่ข้างบนเนี่ยเหมือนเราลอดลอดโบสถ์อะแบบนั้นอะเออ
อืม
รู้สึกดีมากอะค่ะพี่หนึ่งระหว่างที่แบบเดินออกมา ก็รู้สึกเหมือนกับว่าเอออะไรที่ไม่ดีก็ให้มันออกหมดออกไป
ใช่
ทีเนี้ยอะไรที่ไม่ดีออกไปแล้วอยากได้สิ่งดีๆแล้วอะพี่หนึ่ง
ค่ะก็ต้อง
รับ
จุด
องค์หนึ่ง
กลับบ้านรับกลับบ้าน
นี้ เออ
ค่ะเห็นท่านยิ้มต้อนรับเราอย่างนี้นะคะแล้วก็ยิ้มเพื่อที่จะมอบสิ่งดีๆเราให้เรากลับบ้านพระศรีอริยเมตไตรโพธิสัตว์หรือมีเล็กไตรพอสัตว์เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้นำพรอันประเสริฐที่พระองค์มอบมาให้เรากลับบ้านกลับไปเป็นมงคล
อ่า เออ
ความทุกข์โศกหมดไปแล้วตอนนี้มีแต่เสียงหัวเราะมีแต่ความสดชื่นสดใสกลับบ้านไป
โอ้ ค่ะจุดตรงนี้เวลาไหว้จะต้องมีอะไรพิเศษยังไงไหมคะ
ค่ะ ไม่มีอะไรเลยแค่ใจและ
อืม
ความตั้งใจอธิษฐานนะคะ บอกชื่อนามสกุลบ้านเลขที่ท่าน
เหมือนกัน
ใช่
และอันนี้มีโยนเหรียญด้วยใช่ไหมคะ
ใช่บางคนมาโยนเหรียญค่ะ
เออแล้วต้องโยนเข้าที่ไหนคะ
ตรงนั้นเนี่ยคะที่เป็นถุงเงินของท่าน
ถุงเงิน
อ่า
เฮ้ยหูวัดใจเหมือนกันนะโยน
โอ้ อ่ะ
โยนจากจุดนี้เข้าถุงเงินท่านน่ะ
เอออ้าวลองดูเนี่ยจุดที่เขาบอกจุดตรงนี้ไหมคะ
เออ
ใช่ค่ะ
ขอพรตรงนี้เดี๋ยวเอาเดี๋ยวขอเหรียญบาทหน่อยนะคะเหรียญบาท
เออ เออขอดู
โอ้ก็ไกลอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย
ขอดูคุณชลรัศมีหน่อย แต่ผมใช้ไม่ถึงเราก็ใช้อันเดียวเหรียญเดียวก็พอ ไม่ลง
อ่าจับได้ละ
งั้นเอามาผมนะผมเนี่ย
โอ้โหมันยากนะ ยากนะโอ้ย หมดมือดีเลยนะ สุดยอดเลยอ่ะ
ได้จริงๆแสดงว่าท่านให้ทั้งสองคน
เออ
อ่า
เออเออ
โมทนาบุญด้วยค่ะ
แต่ว่าความสุขของเรานะครับไม่ได้มีแค่เรื่องของการมูการทำบุญเท่านั้นเออมูยกสยามรอบนี้ครับมาถึงลาดพร้าว
ค่ะ เดี๋ยวจะต้องพาไปร้านซึ่งเป็นร้านโปรดเราตั้งแต่เด็ก
ที่ หุย
และเขาอยู่มานานมากคือ
เด็กก็นานมากจริงๆนะ
ก็ร้านนี้แสดงว่าต้องอยู่มาแบบสามสิบปีอ่ะ
ร้านนี้ ถ้าเอาตั้งแต่เด็กอ่ะเออ
เออแล้วเขาแบบสามารถจะมีสาขาไปได้เรื่อยๆเขามูอะไรยังไงหรือเปล่าเดี๋ยวเราต้องไปถามเขานะ
อืม ถูกต้องครับผม
อ่
ค่
อาละ
างั้นเดี๋ยว
ะ
ไปเดินทางครับ
ลาพี่หนึ่งนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ลาพี่หนึ่งครั บ ลาครั บ
King Power ชวนนักช็อปร่วมเปิดประสบการณ์ของคุณสู่โลกที่เป็นไปได้มากกว่า กับ Power Pass Membership รูปแบบใหม่ ยิ่งใช้ยิ่งได้ ยิ่งง่ายกว่าเดิม สมาชิกไม่มีวันหมดอายุ ให้ได้ถึง สี่ ได้ เริ่มจากได้ง่ายทุกการช็อป ยี่สิบห้า บาท รับกระดาษสูงสุดคูณ สาม ได้มาก รับส่วนลดกับสินค้าที่ร่วมรายการสูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ทุกวันแลกรับสิทธิพิเศษกับการสะสมกะรัต และแลกใช้กะรัต Reward จากเครือ King Power และพันธมิตรกว่า สองร้อย รายการ ที่ครอบคลุมมากกว่าเดิม ทั้งการท่องเที่ยว กิจกรรมไลฟ์สไตล์ สุขภาพความงาม อาหารและเครื่องดื่มอีกมากมาย และได้ไม่มีสิ้นสุดกับเอกสิทธิพิเศษเฉพาะสมาชิก Power Pass อาทิ บริการและกิจกรรมสุด Exclusive ส่วนลดและโปรโมชั่นสุดพิเศษ สิทธิประโยชน์ Birthday Celebration Cashback และอื่นๆแบบจัดเต็มที่จะคัดสรรมาเพื่อสมาชิก สินค้าแฟชั่น แว่นตา เครื่องสำอาง น้ำหอมจากแบรนด์ชั้นนำ พร้อมตอบโจทย์นักช็อปทุกไลฟ์สไตล์ กับประสบการณ์การช็อปที่สนุกมากยิ่งขึ้นกับการสะสมกะรัต ยกระดับประสบการณ์ช้อปปิ้งสู่โลกที่เป็นไปได้มากกว่าที่ King Power ทุกสาขา หรือติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ power pass dot king power dot com พ พิเศษสุดๆสำหรับสมาชิกใหม่ที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิก Power Pass สมัครฟรีได้เงิน e-purse เข้าบัญชีสมาชิก หนึ่งร้อย บาท สามารถนำไปช็อปได้ทันที โปรนี้ตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สมัครได้ง่ายๆ และฟรีที่เว็บไซต์ powerpass dot kingpower dot com และ ไลน์ Official Account at kingpower
แต่ที่เนี่ย
พิเศษ
ปรับเซียน
มากี่ครั้งนะ ก็มีแต่ร้านปาเต๊ะที่อยู่ในโครงการตรงนี้
พี่มีของอะไรอ่ะเอาจริงคือตรงเนี้ยเปลี่ยนร้านบ่อยตอนเข้ามาพี่เดย์มาเปลี่ยนอะไรจากของเดิม
จริงจริง
เราเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยแบ่งเบาเวลาเกิดภัย เชื่อแป้ง เชื่อเมืองไทยประกันภัย ไทยทิป mini size ขนาด สามสิบ กรัม มีวางจำหน่ายแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่น
คุณผู้ชมค่ะวันนี้เราพาคุณผู้ชมนะคะโดยเฉพาะใครที่เป็นวัยรุ่นยุค เก้าสิบ คุณจะต้องผ่านร้านนี้มาก่อนแน่นอน
คือถ้าไปร้านไหนที่เราไม่เคยกินน่ะ เวลาที่อาหารมาตั้งตรงหน้าเนี่ยมันก็จะยังไม่รู้สึกอะไรมากแต่ในเมนูพวกนี้เราเคยกินมาหมดแล้ว
เออ นี่
แต่มันอยากกินตอนนี้เลยเอา
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทักทายเจ้าของร้านก่อนพี่เดย์
เอาเหรอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแจ็คคุณทิพย์สวัสดีครับครับ
ค่ะ คือพี่เดย์พี่แจ๊คเนี่ยเขาเป็นแฟนแล้วเขาก็แบบไม่เข้าใจนะทำไมเขากินน้ำเก๊กฮวยแล้วเขาเมาเออเพราะเออทีนี้รายการมันออกตอนเช้าไม่สามารถเสิร์ฟน้ำเก๊กฮวยให้พี่แจ๊คได้จริงๆ
ครับ
ไม่แต่ว่ามันเป็นของขึ้นชื่อสำหรับน้ำเก๊กฮวยวุ้นๆของที่นี่เอ
เออ ร้านปะเต๊ะ เออ
อ
ครับผม
แต่พี่เดย์ร้านปะเต๊ะเนี่ยคือต้นฉบับที่เราเห็นนะอยู่ตรง
ครับห้าแยกใช่ห้าแยก
ลาดพร้าวเออห้า
ห้าแยก
ลาดพร้าวครับ
แยกลาดพร้าวเนี่ยเรากินมาตั้งแต่เด็กแล้วก็ตอนหลังก็มีขยายสาขาอะไรไปแต่ที่เนี่ย
ลาดพร้าว พิเศษ
ปรับเซียน
มากี่ครั้งนะวนมาใน
เออ
โครงการนี้นะร้านเนี่ยแทบไม่ซ้ำเดี๋ยวสองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครึ่งปีหาเปลี่ยนใหม่หมดก็มีแต่ร้านปาเต๊ะที่อยู่ในโครงการตรงนี้เออ
เปลี่ยนตลอด เออ นี่อยู่มาประมาณ
อยู่ประมาณปีครึ่งแล้วฮะ
ปีครึ่ง
เออ
ปีครึ่งแล้วครับ
เออ
พี่มีของอะไรอ่ะเอาจริงคือตรงเนี้ยเปลี่ยนร้านบ่อยตอนเข้ามาพี่เดย์มาเปลี่ยนอะไรจากของเดิมบ้าง
จริงจริงๆเรามาเรามาเปลี่ยนนะแก้อาถรรพ์จากของจากเจ้าของเก่าถูกไหมครับอันดับแรกคือเราก็ต้องเปลี่ยนสีใหม่ฮวงจุ้ยใหม่
เออ อืม
ถูกไหมถ้ามาแล้วมันมึนๆดำๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เปลี่ยนเป็นสีเหลืองของสีปาเต๊ะถูกไหมครับสีที่มีแบบพลังอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แก้ฮวงจุ้ยทั้งหมดก็คือมีมีสินแสท่านหนึ่งบอกว่าเอ้ยต้องถวายนางรำนะศาลนะผมก็ไหว้ศาลมีนางรำ
อ่า อืม เออ
นางรำผู้ชายห้าผู้หญิงห้าเอาแก้ไปเรียบร้อยแล้วพอจริงๆเปิดสี่เดือนก็ปังเลยเปิดปังตั้งแต่วันแรกแล้วเพราะว่าเราเปิดแล้วโปรเลย
อืม เหรอ
อืม
เออ
เราไม่คงไม่ควรเราทำมาอยู่แล้ว
อืม
เราไม่ได้เปิดแล้วแล้วเราตั้งไข่ไงเราเปิดแล้ว professional เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณมาเนี่ยเขารู้จักปาเต๊ะ
เออ อ่ะ
ลูกค้ารู้จักปาเต๊ะ
ถูกต้อง
มาถึงปุ๊บเฮ้ยใช่เหมือนปาเต๊ะทุกอย่าง
งั้น
ไม่ต้องเล่าเรื่องใหม่
ระหว่างพูดเนี่ยเราขอดูก่อนเลยถ้าใคร
โปรเลย แทบไม่ดูเมนูเลยบางคน
ใครเป็นแฟนปาเต๊ะอ่ะจะรู้ว่าอย่างแรกอ่ะของที่คนชอบที่สุดเลยไหมของฟรีของร้านนี้
มาเข้าของฟรีนี่ถั่ว
ทัว ทัว อันเนี้ยทุกคนไปร้านปาเต๊ะอะบางคนนี่เคยไหมแบบมาถึงแล้วมากินถั่วฟรีแล้วกลับไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ก็ต้องจิบนิดนึง
แต่คือ นี่นี่อันเนี้ยก็เป็น
อืมอืม
มันเหมือนจะธรรมดาแต่มันไม่ธรรมดานะ
signature ของปาเต๊ะหน่อย
อ่ะ
นี่แค่คุกก็รู้แล้วว่าแฟนพันธุ์แท้
อ่า
นี่
อ่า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 
ต้องอย่างนี้เลยนะ
ได้ เออทัวร์หนึ่งนะ
นี่อ่ะ
นี่เขาคิดถึงแหละอืมอืมอืมนอกจาก
อืม
เออ <laughs> ปาเต้ไหม
ใช่
ปาเต้
ใช่เพราะเกลือ
เกลือ หอม
หอมใช่ไหม
อืม
พริก คือเคยพยายามไปทำแล้วมันทำไม่ได้แบบร้านปาเต๊ะอ่ะ
เราเรียกว่าถั่วยน้ำใจ
อ่า
เสิร์ฟฟรีตลอดคืนนะครับ
อืม
อ่า
อืม
ถั่วยน้ำใจนะไม่
ใจ ผมรู้จักไก่กรอบซอสมะนาวที่แรกคือร้านปาเต้
ปาเต๊ะใช่ไหมครับ
ไก่กรอบซอสมะนาวที่ปาเต้อะมันอร่อยตั้งแต่ตรงนี้อ่ะอันนี้อ่ะ อืม ยังใช่ จริง
รสชาติมันใช่อ่ะ
งั้นถามพี่เดย์เลยมูอะไรบ้างสำหรับปาเต๊ะที่ลาดพร้าววังหินตรงนี้
อืม
ระดับแรกครับไหว้ศาลเ
อืม
เออ
ด็กไหว้ศาลทุกวัน
อ่า
ศาลตายายเราไหว้ทุกวันตอนที่ข้างหน้า
ข้างหน้าของของของโครงการใช่ไหมครับ
เราไหว้ทุกวันครับแล้วเราถวายนางรำห้าหญิงห้าชายห้า
อืม
อยู่ทั้งซ้ายทั้งขวาประกบท่านเลยนะครับแล้วก็จัดให้สวยงามเนี่ยตอนนี้เราจัดให้หมดทุกอย่างแล้วก็ถวายตั้งแต่มาอยู่เลยตามที่แต่
อืม อ่า โอ้
เออ
ทุกวัน
ท่านหนึ่งบอกใช่ครับก็โอเคดีขึ้นแล้วเขาก็ย้ายศาลไปข้างหน้า
อืม
ค่ะ
อืม
ก็ยังโอเคอยู่ไม่มีปัญหาแต่
เออ
เดี๋ยวนะสมัยก่อนศาลอยู่
ศาลอยู่ตรงนี้เลยครับเนี่ยหน้าร้านเลยครับหน้า
หน้าร้านเราตรงนี้เลย
โอ
ร้านเลยครับ
อ๋อ
้
หน้าร้านเลยครับแล้วก็
เออ
ส่วนหนึ่งสีสีของปาเต้เนี่ยสีเหลืองเนี่ยเป็นสีแห่งพลังถูกไหมฮะ
อืมอืม อ่า
ฮวงจุ้ยก็คือพลัง
เออ
ครับ
แล้วก็เรามีมังกรด้วยรุ่นพี่ผมให้มาคู่หนึ่งเนี่ยถึงแม้ตอนนั้นเมื่อก่อนเราเป็นบาร์น้ำเราเราก็ไม่เอาหมูออกเลย
อืม
อืม
พระอยู่ตรงนี้ที่เดิมรูปไม่ว่าจะเป็นมังกรเนี่ยมังกรเปรียบเสมือนธาตุไฟ
อืม
เออ
ธาตุไฟเนี่ยมันจะอยู่บนฟ้ามองเห็น
ค่ะ
เหมือนเราเนี่ยเราจะหามองเห็นปัญหาทั้งหมด
ครับ
เวลาผมจะเข้ามาเนี่ยเห็นอะไรนิดนึงผมว่าแก้ปรับแก้ถูกไหม
อืม
คือไม่ให้มันละสายตาเลย
อืมอืม
นะครับแล้วถือถ้าไม่มีอะไรเราก็ปล่อยถามว่า
อืม
ไม่ว่าจะเป็นท้าวเวสสุวรรณเอ่ย ทุกอย่างที่เรามีอยู่เนี่ยทุกอย่างผมว่าช่วยได้หมดเลย
ทำไมต้องถวายนางรำศาลพระภูมิ
คือเราทำธุรกิจแบบนี้ก็คือเรามีดนตรีมีอะไรด้วยใช่ไหมนางรำก็คือเหมือนอ่ะ
อ่า
อื
นางรำอ่ะ
อ่า
ม
ต้องถวายนางรำเพราะเราต้อง
อ่าสร้างความบันเทิง
เออ
ทำธุรกิจเต้นกินรำกินด้วยธุรกิจ
เราทำธุรกิจบันเทิง
เออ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 
บันเทิงด้วย ถูกไหมครับ มีนักร้องชายนักร้องหญิงเราก็ต้องถวายนางรำ
เออ
เออ
แล้ว
อืม
คือ
เราถวายก่อนที่ศาลจะย้ายด้วยแล้วทุกวันนี้เราก็ยังถวายท่านอยู่หมาย
อืม อืม
ค่ะ
ถึงว่านำไปไหว้ทุกวันแล้วก็อย่างมังกรเนี่ย
อื
เราถวายน้ำชาทุกวัน
ม
อืมอืม
มังกรเราก็ถวายน้ำชาทุกวันได้ทานน้ำชาทุกวัน
อืมอืม
ก็คือสุดท้ายก็คือนิ่ง
อืม
ก็คือจะอะไรอะไรจะเกิดอะไรขึ้นปุ๊บผมผมว่าทุกอย่างท่านปกป้องเราไว้ ยินดีไหมครับ
เป็นไงบ้างอันเนี้ย
อืม
signature
ทำเนื้อมัน
อืม
ยังรักษามาตรฐานดีมากๆ
เออ
น้ำจิ้มซีฟู้ดเราแซ่บมากตัดด้วยมะระ
เนื้อกุ้งมันแบบ นิ่มเด้งมากอ่ะ
บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ให้ทุกขั้นของชีวิตได้ไปต่อ โดยสินเชื่อจากธนาคารออมสิน ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิปช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ
เศรษฐกิจตรงไหมฮะ
แล้วอีกอันหนึ่งที่พี่เดย์บอกว่าเด็กอยู่กับพี่เดย์เก้าคนอยู่เหมือนเดิมปกติอะร้านอาหารบางทีมันก็ turnover สูงนะ อะไรที่ทำให้เขาอยู่กับเราได้ตลอด
ก็ก็ก็ความมั่นคงด้วยนะแล้วก็ถ้าเกิดร้านเรา
อืม
ร้านเราเขาเรียกอะไรอ่ะเรามีเราเราขายได้ว่างั้นเถอะเราอยู่ได้เนี่ยทุกคนก็อยู่ได้
อืม
อืม
ยิ่งช่วงนี้มีการปรับเปลี่ยนกันบ่อยเรื่องการใช่ไหมแต่ถามว่าเด็กทุกคนเนี่ย perfect มากก็คือไม่มีการย้ายแม่ครัวคนเดิมมีผู้ช่วยแม่ครัวคนเดิมมีพนักงานเสิร์ฟพาร์ทไทม์ครบซึ่ง
อืม อืม
ผมรับรับลูกค้าได้วันละร้อยคนก็รับได้เพราะเราเรา
อืม
pro แล้วเราไม่ใช่ว่าเอ้ยลูกค้าน้อยเราก็ลดคนไม่ใช่เราเตรียมคนไว้ดูแลลูกค้าอย่างครบเลย ผมคิดว่านั่นแหละแล้วเด็กก็ เด็กก็อยู่ดีกินดี
อืม
ถูกไหมฮะ มันก็ดีผสมประโยชน์ไปด้วยกันทั้งหมด
เป็นไงบ้าง
กินดีแล้วพี่เดช
กินดีไหมครับ
เป็นไงบ้างอันเนี้ย
อืม
signature
ทำเนื้อมัน
อืม
ยังรักษามาตรฐานดีมากๆ
เออ เราชอบไก่กรอบซอสมะนาวที่นี่มาก
ครับ
แล้ววันนี้ก็รู้สึกเหมือนแบบ
อืม
ย้อนกลับไปสมัยมัธยมมาเนอะ
อื
อ
มื
ม
ดูอะไร
อืม
อืม
น้ำจิ้มซีฟู้ดเราแซ่บมากตัดด้วยมะระโอ้โห
อืมอืม ดีนะมีมาละ คนจะได้รู้สึกว่าไม่รอนาน
เพราะว่า
มาละเชิญครับมาละเชิญ
เนื้อกุ้งมันแบบ นิ่มเด้งมากอ่ะ
อืม
ทุกเมนูนี่คือครัวกลางเขาจะต้องสอนเราให้เป็นสูตรเดียวกันเลยใช่ไหมคะอืม
ใช่ครับทุกอย่าง ทุกอย่างวัตถุดิบมาจากครัวกลางหมดฮะ
อ่า
อืม
ก็เลยจะได้เหมือนกันทุกสาขาจริงๆเลย
อืม
น้ำส่งน้ำซอสอะไรก็มาจากส่วนกลางหมดครับ
อ่า อันนี้เป็นเมนูใหม่ที่ตอนนี้เขากำลังฮิตกันมากจะต้องมีก็คือไข่ตุ๋นทะเลหม้อไฟ
ใช่ครับ ไข่ตุ๋นทะเลหม้อไฟ
โอ้โหเห็นเขาบอกว่าอย่างสูตรเนี้ยแม่ครัวพ่อครัวคือต้องไปเรียนกันมาเลย
อืม
ใช่ครับความพิเศษก็คือมันมันก็เนี่ยแน่นไปด้วย ซีฟู้ดเห็นไหมฮะ
มันเหมือนไข่แบบเป็นซูเฟล่อะ
อืม
จริงๆต้องอยู่ที่การควบคุมไฟด้วย
อื
อืมอืม
ม
มาต้มแซ่บเนื้อตุ๋น
เป็นไงบ้าง
อันนี้ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ผมไปปาเต้ทุกครั้งต้องสั่ง
อืม
อืมแซ่บสบายใจเหมือนเดิม
กินจนกระทั่งเหงื่อเหงื่อออกเป็นผดๆอ่ะกล้องช่วยซูมเข้ามาหน่อยว่าแซ่บขนาดไหนแซ่บขนาดแบบเหงื่อผดอ่ะเหงื่อผดทีเดียวเชียว
อืม อร่อยชื่นใจครับ
เออ
พี่เดครับสุดยอดเลย
ครับ ครับผม
อืม
อยาก confirm นะครับว่า <coughs> มาตรฐานถ้าเกิดว่าใครอยู่ที่ ใกล้ๆย่านลาดพร้าวตรงนี้วังหินตรงนี้แล้วอยากได้ปาเต๊ะในบรรยากาศที่มีดูแบบอยู่ตรงโค้งแบบในน้ำ
อืม เออ
อืม
ได้ในน้ำสิอยู่เห็นวิวโค้งน้ำอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็มาปาเต๊ะที่สาขานี้ได้
อ
ใช่ครับ
ืม
ตรงนี้ตั้งอยู่ที่ยังไงฮะ
ตั้งอยู่ที่พลาซ่าลากูนวังหินครับ
ครับ
ตรงนี้เรียกว่าปาเต้สาขาท่าน้ำวังหินเลยเรา
อ่า
อืม
มีท่าน้ำส่วนตัวเลยครับ
เราเปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
วังหิน
เปิดห้าโมงเย็นถึงเที่ยงคืนทุกวัน
ห้าโมงเย็นถึงเที่ยงคืน
อืม นะฮะใครจะเข้ามาจอดรถนะครับในโซนก็คือตรงในพลาซ่าลากูนแล้วตรงเข้ามาจนสุดทางเลย นะครับมันจะผ่านและแยกแยกเลี้ยวต่างๆแต่ตรงนี้เนี่ยอยู่ในเวิร์งข้างใน
เรื่องข้างในเป็นถุงเงินอยู่ข้างในรับทรัพย์อยู่ข้างใน
นะครับ นี่นี่นะฮะก็แวะมาทานกันได้เลยอร่อยแน่นอนนะ
อืม อื ม
confirm จริงอ้าวเรากินของอร่อยของพี่เดย์แล้วเราแบ่งปันของอร่อยให้กับพี่เดย์บ้างครับ
อ่ะ อ่า นี่เลยค่ะมะม่วงจุยซี่มะม่วงไทยทิพย์คือเนื้อแบบจุยซี่มาก
อ่า อ่า
แล้วก็สับปะรดพริกเกลือยูสุโดยเชฟกากั้นอนันต์เชฟอันดับหนึ่งของเอเชียไม่รู้กี่ปีซ้อนเยอะมากเออ
รบกวนพี่เดย์ช่วยชิมหน่อย
อ่ะพี่เดชลองชิมค่ะ
เผื่อบางทีมันจะเป็นอีกหนึ่งกับแกล้มของร้าน
ได้เลยครับ
เออ
เปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวานเค็มเค็มโอ้โห
นี่ นี่ตื่นเต้นแล้วนะเราให้แบบระดับมือโปรมาชิมอ่ะเออ
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
จะมีเป็นซองแยกด้วยนะคะอันเนี้
โอ้โ
อันนี้เป็นสับปะรด
ยนี่
ห
ภูแ
นี่จะ
แพ็ก
ล
ออกมาเป็น
เกจจิ้งดีมาก
สับปะรดภูแลนะจ๊ะ
อ่า
ในซองแบบนี้เลย
อ่า
วินี่ถ้าเกิดว่ากินกับเก๊กฮวยเมาของแจ็คนี่ก็
<laughs> เก่งเลย
อืม
ได้ไหมพี่เดช
โดนมาก
โดนมาก
ยังไงยังไงยังไงเออ
ชอบฉันชอบพี่เดชโดนมากพี่
คิดถึง
เออเออ
เดชลอง
เก๊กฮวยทันทีเลยเนี่ย
เออ
เนี่ย
มันเปรี้ยวๆหวาน
อย่างเงี้ย
โอ้ย
หวานอ่ะ
นั่งได้ทั้งคืนน่ะ
อืมนั่นคืนนั่นคืนนั่นคืน
เออเออเออ
เอ
อืม
ชอบชอบจริงชอบจริงลองมะม่วงมะม่วง
อ มะม่วงมะม่วงก็ดี
มะม่วงก็ดีเป็นมะม่วงที่เออเขาเรียกว่ามันจุยซี่อ่ะพี่มันไม่ได้แห้งมันไม่ได้อะไรแล้วก็มันหวานหอมกำลังดี
เฮ้ยสับปะรดพริกเกลือยูสุนี่แบบ
อืม
กับร้านนี่นะ
เออ
ยังไง
อืม ไทยทิปอร่อยจริง
โอ้ ต่อไปนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชม้มาร้านปาเต๊ะนะคะที่สาขาลาดพร้าววังหินคุณผู้ชมจะเจอไทยทิปแล้วนะ
โอ ย เจ๊เจ๊เรา
เราอาจจะมีคู่แข่งระหว่างถั่วแล้วเนี่ย
ฮะ
เจอแล้วเนี่ย
เจ๊เราเราเราแจ้งลุงเปี๊ยกก่อนดีไหม
ไม่ลูกค้าที่แบบนั่งเพลินๆอ่ะสำหรับห่อนี้นะคะสามสิบกรัมพกง่ายมาก
มีขายที่ไหนบ้างครับเนี่ย
อืม
เซเว่นอีเลฟเว่นค่ะ
อ่
อื
นะคะสามารถ
า
ม
หาซื้อได้เลยนะคะห่อละสามสิบเก้าบาทเท่านั้น
ใช่
ส่วนสับปะรดพริกเกลือยูสุนะคะนี่เลยช่องทางขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้แล้วง่ายที่สุดนะสั่งทางออนไลน์เขาส่งให้คุณผู้ชมถึงบ้านเลย
อืม อืม
ถูกต้องแล้วนะครับผมอ่ะ
ระดับกากั้นทำนะบอกตรงอร่อยจริงๆไม่มีใครทำได้เหมือน
อ่า
คนที่ไม่ค่อยทานผลไม้ทานนี่ทานได้เลยนะเนี่ย
อ่าแน่นอนแน่นอน
จริง
อร่อยจริง
แน่นอนอ่า
เราคนนึงนะที่ไม่ได้กินผลไม้อบแห้งเรามากินไทยทิปแล้วเราแบบยังติดใจเองอ่ะ
อืม
ใช่
อืม
ดีนะฮะนี่ถือเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ย
เออเป็นเซนเตอร์เลย
ดูดีอร่อยจริงอร่อยจริงเนี่ยต้อง
เออเออเออ
เออ
ต้องไปตามหาซื้อให้ได้แล้ว
เออเออ
นี่นะ
มูอยู่แล้วเติมหน่อย
มูเพิ่มอีกเป็นช้างมงคลซึ่งปลุกเสกโดยครูบาอริยชาตินะคะที่วัดแสงแก้วโพธิญาณจังหวัดเชียงรายมอบให้นะ
เออ อืม
ขอบคุณมาก
คะพี่เด
มอบให้
เลยครับ
ค่ะเพิ่มความเฮงความปังนะ
เลยนะครับ
ขอบคุณอะไรมากครับ
เออ
รายการอื่นเวลามาชิมก็แปะสตุสติกกงสติกเกอร์ไม่รายการเราต้องหมูเพิ่ม
โอ้โ
เออ
หมูเพิ่ม
ห
เออเออ
เยี่ยมเลยครับเดี๋ยวขออนุญาตเอาเอาขึ้นหิ้งเลย
เออ
โอ
ขอบคุณนะ
นะครับเนี่ย
้
ค่ะอ่ะวันนี้เรียกว่าจัดเต็มนะ
ครับผม
ครับ
คือมูก็คือพาไปไหว้กันแบบจัดเต็มขอพรจากฟ้าสะเดาะเคราะห์เรียบร้อย
ถูกต้อง
เสร็จแล้วยังพามาทานของอร่อย
จากที่เออโชคชัยสี่ตรงนั้นเนี่ยทะลุมาเนี้ยไม่เกินสิบห้านาทีถึง
โชคชัยสี่ อืม เออ
นะครับก็แวะมากินร้านอร่อยได้หลังจากที่ไปมูมาเรียบร้อยเออ
ใช่กินแล้วแบบรู้สึกว่าย้อนความ
คิดถึงหลังคิดถึงหลัง
ความหลังสมัยเด็กเออโอ้ยไม่พูดเยอะแล้วขอกินต่ออ่ะถ้าเกิดว่าใครนะคะจะมาก็พี่เดย์บอกแล้วนะตามเวลานะคะห้าโมงเย็นมาเลยรอหน้าร้านเดี๋ยวพอค่ำๆดึกๆหน่อยโต๊ะแน่นโต๊ะแน่น
เออ อืม อืม นี่
เออสัปดาห์หน้าจะพาคุณผู้ชมคุยยกบ้านมูยกสยามไปที่ไหนติดตามกันที่ได้นะคะวันอาทิตย์บ่ายโมงตรงทางช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี สามสิบสี่นะคะส่วนวันนี้ขอบคุณพี่เดย์อีกครั้ง
นี่
ขอบคุณ
หนึ่งนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
แล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีด้วยนะคะขอให้เฮงๆ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ปังๆค่ะ แต่นี่มีอีกนะกลัวแก่มากค่ะอาจารย์อายุห้าสิบละแต่อยากหน้าอายุยี่สิบห้าแต่ก็กลัวศัลยกรรมกลัวเจ็บอาจารย์แนะนำทีโอ้โห
เออ เออ
มึงไปตายเถอะไป ตายแล้วเกิดใหม่ง่ายกว่ากูว่าเรื่องเยอะเรื่องมากก็จะมีคนเข้ามาจีบอยากขอคุยส่วนตัว อยากขอจีบอย่างอะไรในไลฟ์สดก็มีขออาจารย์ทำผัวอย่างเงี้ยอยากได้อาจารย์ทำผัวจังเลยอย่างเงี้ยสุดท้ายมันจะพุ่งตัวไงมันจะอย่างอื่นแข็งแทนแล้วตอนเนี้ยมันไม่ใช่ใจแข็งแล้ว
มือแข็ง
มือแข็งอ่ะ <laughs> เดี๋ยวมันจะลั่นเนี่ย
ขอขอบคุณ King Power บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน ธนาคารออมสิน เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
Amarin Tiwi.